สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวอีกครั้งนะคะกับดิฉันพันโทหญิงทัศนีอุ่นเจริญและ
พลตรีนเรศ ถากูลโกราครับ
สำหรับในวันนี้เรายังคงมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ฟังเช่นเคยค่ะเรื่องแรกนะคะคือการเปิดรับสมัครพลทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอด้วยระบบออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะซึ่งในปีนี้ทางกองบัญชาการกองทัพไทยเปิดรับถึง สองร้อย อัตราด้วยกันค่ะและในวันนี้นะคะเราจะนำข้อมูลรายละเอียดคุณสมบัติและสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับนะคะมาประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ฟังได้รับฟังค่ะโดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะทางกองบัญชาการกองทัพไทยเปิดรับสมัครกำลังพลเพศชายอายุระหว่าง สิบแปดถึงยี่สิบ ปีหรือผู้ที่เกิดระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะเพื่อเข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการในส่วนของกองบัญชาการกองทัพไทยอยู่ สี่ หน่วยด้วยกันนะคะอาจารย์คะ
หน่วยไหนบ้างครับ แล้วก็แต่ละหน่วยรับกี่อัตรา
ค่ะหน่วยแรกค่ะ
มีข้อมูลไหมครับ อ่า เชิญเลยครับ
ค่ะได้แก่กองพันระวังป้องกันสำนักกองบัญชาการกองบัญชาการกองทัพไทยจำนวน หนึ่งร้อย อัตราค่ะ
หน่วยต่อไปครับ
หน่วยที่สองนะคะได้แก่กองพันทหารสื่อสารกองบัญชาการกองทัพไทยกรมการสื่อสารทหารจำนวน แปดสิบ อัตราค่ะ
หน่วยที่สามครับ
กองร้อยกองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจำนวน สิบ อัตราค่ะ
และหน่วยที่สี่ครับ
กองร้อยบริการโรงเรียนเตรียมทหารสถาบันวิชาการป้องกันประเทศจำนวน สิบ อัตราด้วยกันค่ะ
รวมทั้งสิ้นก็สองร้อยอัตราพอดี
ใช่แล้วค่ะซึ่งต้องเรียนให้ทราบเลยนะคะว่าเมื่อดิฉันได้เห็นสิทธิประโยชน์แล้วก็ใจชื้นขึ้นมาเลยค่ะอาจารย์คะที่น้องๆเนี่ยจะได้อยู่อย่างมีความสุขความสบายใจในระหว่างฝึกนะคะเผลอๆเนี่ยต้องมีเงินเก็บเหลือไปฝากคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะอาจารย์
อ๋อ แสดงว่ามีสิทธิและก็สวัสดิการหลายๆอย่างที่จะได้รับจากการเข้าร่วมโครงการนี้
เพียบ เพียบมากเลยค่ะวันนี้อาจพูดไม่จบนะคะ
อะไรบ้างเอ่ย อ่ะ ลองเริ่มต้นดูครับ
อันดับแรกเลยค่ะได้เงินเดือนด้วยอืม
เดือนเท่าไหร่ครับ
เดือนละ หนึ่งหมื่น บาทเลยค่ะอัน
รายรับ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน
ต่อเดือนค่ะต่อเดือนนี่คือไม่ได้หักค่าใช้จ่ายนะคะดิฉันไปดูลิสต์รายการที่น้องๆจะได้แล้วเนี่ยสองหน้ากระดาษนะคะ
โอ้ โอ้ อะไรบ้างครับ
อันนี้ค่ะอันแรกเลยนะคะก็คือเสื้อผ้าค่ะเสื้อผ้าน้องๆไม่ต้องซื้อเอง
อ่า
ได้คนละสามชุดชุดฝึกนะคะ
เครื่องแบบเครื่องแต่งกาย
เครื่องแต่งกายเครื่องประกอบเครื่องแต่งกายเสื้อผ้าเข็มขัดรองเท้าถุงเท้าได้ฟรีค่ะ
อ่า
แต่ที่พีคสุดๆที่ดิฉันชอบมากเลยค่ะอาจารย์
อะไรครับ
เขาแถมสบู่ยาสีฟันแปรงสีฟันให้ด้วยนะคะ
โอ้โห เครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน
ใช่ค่ะ
ทุกอย่างที่เราต้องใช้ในชีวิตประจำวันดูแลให้ทุกอย่าง
เครื่องห่มเครื่องนอนที่นอน ใช่ค่ะ
โอ้โห อะไรอีก
ค่ะ แล้วก็แน่นอนเลยค่ะกินฟรีอยู่ฟรีค่าข้าวค่าน้ำสามมื้อ
อืม เรียกว่าค่าเข้ามาเป็นทหารในระบบนี้เนี่ยมีเงินเดือนเก็บ
ค่ะ
แน่นอนเพราะว่าเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายของใช้ประจำวันอาหารการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยแทบไม่ต้องจ่ายเลย
เปรียบเทียบก็เหมือนกับเหมือนกับน้องๆอะค่ะ ไปอยู่ค่าย แต่อาจจะเป็นอยู่ค่ายที่ระยะเวลานานกว่าค่ายธรรมดานิดนึง ไปอยู่ค่ายไม่พอได้กินฟรีอยู่ฟรีเดินทางฟรีเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ
อ่า
ก็ยังได้เงินค่าขนมเดือนละหมื่นบาทด้วย
ไม่ใช่ค่าขนมครับถ้าถ้าจะหมื่นบาทเนี่ยมันน่าจะเกินกว่าค่าขนมเยอะเลย
<laughs> มากกว่าค่าขนมซื้อได้เยอะกว่านั้น
อาจจะส่งไปให้พ่อแม่อาจจะให้คนให้คนที่เรารักทางบ้าน
ใช่ค่ะ ใช่มีได้ข่าว
ใช้จ่ายได้ด้วยเลย
ถูกต้องค่ะได้ได้ข่าวนะคะว่ามีว่ามีน้องๆบางท่านนะคะที่ที่ได้รับไปแล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะเก็บเงินไปให้คุณพ่อคุณแม่ได้เดือนละ เจ็ดพัน บาท
โอ
อ๋อไม่ใช่เดือน้คือหมายว่าสามเดือนแรกเนี่ยรวมกันน่ะกลับไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ได้ เจ็ดพัน ได้ข่าวนะคะ
อ๋อแต่ถ้าใครเก็บดีๆคือจริงๆถ้าถ้าถ้าไม่ใช้จ่ายส่วนตัวที่เป็นอาหารนอกเวลาถ้ากินแค่ในที่จัดหาให้ซึ่งปกติเนี่ยโดยระบบทานอาหารของทหารเนี่ยครับที่ด้วยความที่ผมก็เคยเองอยู่ในระบบทหารมา
ก็จะได้เยอะกว่านี้ ค่ะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
อาหารนะเพียงพออิ่ม
ค่ะ
แล้วก็สามมื้อเต็มที่ทั้งสามมื้อ
อืม
ทีนี้อ่ะอ่าค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นก็คือเวลาเกิดที่มันมีร้านค้าสวัสดิการมีขนมมีอะไรซึ่งถ้าเราไม่ไม่ชอบกินขนมเราก็แทบไม่ต้องมีอะไรจ่ายอะไรเลยเงินหมื่นก็แทบจะเหลือเก็บได้หมดเลย
อ่า ค่ะ คือจะบอกว่าเงินเดือนมากกว่าตอนที่ดิฉันรับราชการปีแรกอีกนะคะ
อ่าใช่ครับ
มากกว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
แล้วก็ถ้าถ้าหนึ่งหมื่นรวมแล้วก็จะสูงกว่าค่าแรงขั้นต่ำปัจจุบันด้วย
ค่ะ
สามร้อยใช่ไหม
ใช่ค่ะสูงกว่าเดือนเดือนหนึ่งมีสามสิบวันเนี่ยหนึ่งหมื่นอะค่ะ
อ่าอ่าครับ
ก็ก็ใช่ค่ะประมาณนั้น
นอกจากนี้ยังมีสิทธิหรือว่าสวัสดิการอย่างอื่นเพิ่มอีกไหมครับ
มีอีกค่ะยังไม่จบค่ะในระหว่างที่ฝึกนั้นฝึกไปคือไม่ได้ฝึกตลอดทั้งวันนะคะเขาจะมีการฝึกอาชีพซึ่งซึ่งในการฝึกอาชีพเนี่ยค่ะเขาจะเริ่มตั้งแต่ก่อนที่กรอกแบบสัมภาษณ์ว่า
ครับ
จบไปแล้วออกไปแล้วเนี่ยค่ะน้องอยากในอนาคตอะอยากมีอาชีพอะไร
อ่า
เขาก็จะจัดครูมาฝึกวิชาชีพให้ด้วยตามตามความสนใจตามความต้องการ
ใครสนใจอยากเป็นช่างไม้ช่างไฟฟ้าช่างประปาช่างเครื่องยนต์ซ่อมเครื่องยนต์กลไกต่าง
ก็จะจัดหาครูฝึกสอนมาฝึกให้
ๆในระหว่างสองปีก็ฝึกอาชีพนี้ไปได้เลย
ใช่ค่ะควบคู่กันไป
แล้วแต่ความสมัครใจด้วยนะ
และใช่ถูกต้องค่ะ
โอ้อันนี้น่าสนใจมากครับแต่ท่านจะมีอาชีพติดกลับติดตัวกลับไปด้วย
ใช่ค่ะ กลับไปบ้านด้วย
หลังจากจบประจำการ
ใช่ค่ะไม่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 ใช่เพียงแต่ว่าฝึกระเบียบวินัยเท่านั้นนะคะคุณพ่อคุณแม่นอกจากที่จะได้ลูกกลับไปอย่างมีระเบียบวินัยนะคะ
โอ้อันนี้ ใช่ครับ
smart เท่แล้วเนี่ยก็จะได้วิชาชีพติดตัวกลับไปพร้อมใช้พร้อมปฏิบัติได้เลยทำงานต่อได้เลย
แล้วถ้าเกิดคนสนใจอยากจะเป็นทหารต่อล่ะ
โอ้อันนี้นะคะเรามี option พิเศษ
ยังไงครับ
โควต้าสอบนักเรียนนายสิบแผนที่ทหาร แล้วก็โรงเรียนช่างฝีมือทหาร
เป็นโควต้าเลยหรือว่าเป็นคะแนนเพิ่มครับ
เป็น เป็น เป็นคะแนนเพิ่มโควต้าให้ให้ให้สอบเข้า
เป็นคะแนนเพิ่ม
แล้วพอสอบเข้าไปแล้วเนี่ยค่ะ น้องๆก็สงสัยว่าเข้าไปแล้วได้อะไรอ่ะ คือถ้าน้องจบสามปีปุ๊บ ถ้าเป็นภาคปกติอะค่ะ ก็จะได้รับยศนายสิบเลย
อ๋อ เรียกว่าถ้าได้ได้ได้โควต้าหรือสอบ
ค่ะ
โดยมีคะแนนเพิ่มให้เนี่ย
ค่ะ
เมื่อเข้าไปเป็นนักเรียนนายสิบแผนที่หรือเป็นนักเรียนช่างฝีมือทหารก็ตาม
ค่ะ
จบมาก็จะมีสิทธิ์
สามปี
เป็นบรรจุเป็นนายทหารประทวน
ใช่ค่ะบรรจุรับราชการได้เงินเดือนยาวๆ
อ่า
แล้วก็ได้สิทธิ์เหมือนสิทธิ์ข้าราชการ
ทุกประการ
ทั้งทุกประการค่ะ อ๋อ แต่ว่า แต่ว่าถึงแม้ว่ายังไม่ได้สอบเข้านะคะ ในระหว่างที่น้องเนี่ยเข้ามารับราชการเป็นทหารกองประจำการแล้วนะคะ ก็ยังได้สิทธิ์รักษาพยาบาลฟรี คือในส่วนของตัวน้องในระหว่างที่
อ๋อ อ่า
ที่ประจำการอยู่ด้วย
เรียกว่าน้องที่เข้ามานี่เราดูแลครบระบบ
ครบ
เสื้อผ้า อาหาร
เครื่องนุ่งห่ม
ยารักษาโรค
ยารักษาโรค <laughs> ที่อยู่ที่นอน
ครบ ที่อยู่อ่าที่อยู่พักอาศัยครบ
แล้วก็
ครบปัจจัยสี่เลย
ค่าขนมซึ่งมากกว่าขนม <laughs> ด้วยนะคะ
ใช่
แล้วก็อันนี้ค่ะก็เราได้มีการประชุมกันมาหลายครั้งถึงการดูแลน้องๆนะคะ
ครับ
ซึ่งผู้บังคับบัญชาหลายระดับชั้นก็ได้เน้นย้ำมาว่าให้ดูแลน้องๆเนี่ยดุจลูกหลาน
อ่า อันนี้อาจจะเป็นประเด็นที่ผู้บังคับบัญชาหรือว่า เอ่อ ผู้ปกครองหลายท่านอาจจะไม่สบายใจหรือเป็นห่วงว่า เอ๊ะ เวลาเข้ามาฝึกกับทหารเนี่ย มันจะมีอันตรายไหม จะปลอดภัยดีไหม
อืม
ลูกหลานเขา
ค่ะ
ทุกวันนี้เราก็ยืนยันได้เลยว่า ระบบการฝึกของเราได้มีการพัฒนาขึ้นมา แล้วก็มีกติกาที่ค่อนข้างชัดเจน
ค่ะ
เรียกว่าไม่มีการแตะเนื้อต้องตัว แล้วก็การลงโทษก็จะมีท่าบังคับอยู่ไม่กี่ท่าที่ให้ทำได้เพื่อให้
ค่ะ
ซึ่งท่าบังคับเหล่านั้นน่ะล้วนแต่เกิดมีจุดประสงค์เพียงเพื่อหนึ่งคือให้น้องๆน่ะมีระเบียบวินัยในการอยู่ร่วมกันในสังคมเดียวกัน
ค่ะ
แล้วก็ค่าลงโทษนั้นก็จะเป็นการเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของร่างกาย
เขาเรียกว่า
ให้น้องๆเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ เป็นท่าซ่อมดีกว่าเนอะ ไม่ถึงขนาดลงโทษ แต่เป็นการแบบเหมือนกับปรับอะ
อ่า ๆ เป็นการพัฒนาปรับปรุงวินัย
ปรับ อ่าปรับอย่างเช่นว่า อ่า วินัยอาจจะยังไม่เป๊ะ อ่า ทำให้มากขึ้นนิดนึงนะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่มีการแบบไปทำแรงๆอีกแล้ว อืม
คือพอน้องๆจบไปเนี่ยบังเอิญมีครั้งหนึ่งผมได้ไปฝึกอบรมน้องๆที่เป็นนักเรียนช่างฝีมือทหาร ซึ่งน้องๆช่างฝีมือทหารเนี่ยรับแค่มสาม
ค่ะ
มาสอบเป็นนักเรียนคือน้องอายุยังน้อย ผมเคยไปถามว่าความประทับใจที่สุดที่เข้ามาเป็นนักเรียนช่างฝีมือทหารเนี่ยประทับใจเรื่องอะไร
เขาตอบว่าอะไรคะ
หลายคนประทับใจเรื่องที่หนึ่งคือผมสามารถ หยุด ติดมือถือได้ คือเมื่อก่อนติดมือถือเล่นเกมตลอดเวลาปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนไม่เป็นเลย
อ๋อ อืมค่ะ
แต่ความภูมิใจอะไรของเขาคือเอ๊ะ เขาอยากจริงๆเนี่ยเขาอยากเลิกมัน แต่พอไม่ได้เข้ามาสู่ระบบทหารเนี่ยเขาเลิกมันไม่ได้
อ๋อ
เขาก็เลยมีความภูมิใจว่าเออพอมาเป็นนักเรียนช่างฝีมือทหารอยู่ในระเบียบกติกาวินัยของทหารแล้วเนี่ย ปรากฏว่าเขาสามารถหยุดพฤติกรรมการติดมือถือการเล่นเกมนานๆซึ่งซึ่งบางทีเขาเองเขาก็ไม่อยากทำแบบนั้นแต่ด้วยความที่เขาไม่รู้จะทำอะไร
ค่ะ คือหักห้ามใจตัวเองไม่ได้แหละอืม
จะห้ามใจไม่ได้แต่พอมาเข้าสู่ระบบเนี่ยเขาห้ามใจได้แล้วรู้สึกว่าเขารู้สึกว่าเขาก้าวข้ามเขาชนะ
อืม
อันอันนี้คืออันที่หนึ่ง
ค่ะ
อันที่สองเนี่ยผมรู้สึกว้าวมากเพราะว่า มีน้องคนหนึ่งบอกว่าความประทับใจที่ได้เข้ามาเป็นนักเรียนช่างฝีมือทหารคือเขาสามารถผู้ฟังทางให้ดีนะครับ
ค่ะ
แล้วจะตกใจว่ามันมีคนแบบนี้อยู่
ค่ะ
เขาสามารถแกะปลาทูเองได้
<chuckles> <chuckles> แล้ว แล้วที่ผ่านมาทำไงคะ คุณพ่อคุณแม่แกะให้
คือเขาเล่าว่าสมัยเด็กเมื่อก่อนหน้านี้ก่อนที่เขาจะมาเป็นนักเรียนช่างเนี่ยพ่อแม่ดูแลดีมาก
อ๋อ
เขาไม่ต้องทำอะไรเลยแม้กระทั่งปลาทูเนี่ยก็เป็นปลาที่แม่แกะเนื้อให้แล้วเขาไม่เคยทำอะไรเอง
ค่ะ โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นอย่าอย่าว่าแต่แกะปลาทูเลือกอาการซักเสื้อผ้าการดูแลร่างกายตัวเองเหมือนพ่อแม่ดูแลดีมากเขาไม่เคยได้ทำอะไรเองแล้วพอเขารู้สึกว่าเอ้ย
อืม
เขาแกะปลาทูเองได้อะ คือแกะแรกๆผมก็เชื่อใจว่ามันมันน่าจะเจ็บ
อา
โดนอ่าก้างปลาทิ่มบ้างอะไรบ้างแต่ตอนเนี้ยเขาสามารถแกะได้โดยที่
ค่ะ ค่ะ
ก้างปลาทูไม่ไม่จิ้มเขาแล้ว
ว้าว
มันกลายเป็นความภาคภูมิใจของเขาใช่
ว้าวมากจริงๆ โอ้โฮ สุดยอดเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ พ่อแม่หลายคนที่อ่ะ อาจจะมีลูกชอบเล่นเกมนานๆแล้วก็อยากจะให้ลูก
อืม
เลิกสักทีเนี่ยบางทีมันก็ไม่เลิกไม่ได้
ค่ะ
บางทีการเข้ามาสู่ระบบเนี่ยครับจริงๆเด็กอ่ะอาจจะอยากเลิกอยู่นะแต่เขาไม่รู้วิธีว่าเขาจะทำยังไงแต่ทีนี้พอมาอยู่ในในกติกาที่ในในในสังคมที่มันมีตารางการปฏิบัติแน่นอน
ค่ะ ใช่
มีกติกาที่ชัดเจนมีวินัยในการปฏิบัติในแต่ละช่วงเวลา มันมันจะมีช่วงเวลาที่เราอนุญาตให้ให้ใช้มือถือได้มีช่วงเวลาที่เราฝึกมีช่วงเวลาที่เรา
อ๋อ
ทำการพัฒนาร่างกายออกกำลังกายเล่นกีฬากับเพื่อน เวลาเหล่านี้เด็ก ที่เข้ามาสู่ระบบตรงนี้เขาก็ต้องหยุด
ค่ะ
กิจกรรมที่เขาเคยทำมือถือมันเอามาใช้ไม่ได้แน่นอนในการในช่วงเวลาการฝึกเพราะเขาต้องจับปืนจับอะไร
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นการเรียกว่าน้องๆที่เข้ามา ผู้ปกครองก็จะได้สบายใจว่า ลูกกลับไป จะมีพัฒนาการด้านดี
ที่ดี
ในการดูแลตัวเอง
ในทุกด้าน
ในการเป็นคนที่มีวินัยมากขึ้น
ใช่ค่ะ
ร่างกายแข็งแรงขึ้นมีมุมมองที่ดีมากขึ้นรับผิดชอบมากขึ้น
เท่าที่อาจารย์พูดมาเมื่อสักครู่ ดิฉันก็เคยเห็นเหมือนกันตอน
ครับ
ตอนที่ไป เอ่อ เป็นผู้สัมภาษณ์
อ่า
นักเรียนเข้าโรงเรียนช่างฝีมือทหาร
ครับ
คือน้องแต่ละคนที่ ที่เข้ามาค่ะ ต้อง ต้องบอกเลยว่าเขามาจากสถานที่ต่างครอบครัว ก็การแต่งกายก็จะเป็นตามลักษณะของเขาจากโรงเรียนอาจจะไม่เป๊ะ
อ่า
เอ่อ เข็มขัดอาจจะหย่อน อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นใช่ไหมคะแต่ว่า
ใช่
สิ่งที่ที่น่าสนใจก็คือว่ารุ่นพี่อะค่ะที่เขามาคอยดูแลในวันนั้นน่ะน้องที่ได้เข้าเป็นนักเรียนช่างฝีมือทหารแล้วอะ
อืม
คือเราเราเราเห็นจากน้องที่มาสัมภาษณ์กับเรากับน้องที่เป็นแล้วอะแตกต่าง
เห็นความแตกต่าง
<laughs> แล้วเราคิดว่า น้องๆเหล่านี้ในอนาคตอะถ้าเขาสอบเข้าไปได้แล้วอะค่ะเขาถ้าได้ฝึกได้เรียนที่โรงเรียนช่างฝีมือทหารแล้วเนี่ย ทรงเขาก็จะดีขึ้นมาเลย
เรียกว่าบุคลิกภาพจะดีขึ้น
บุคลิกภาพดีหุ่นดีมารยาทดีระเบียบวินัยดี
อ่า คราวนี้ กลุ่มเป้าหมายเออมันมีข้อดีอีกข้อหนึ่งที่ที่เหมือนเรายังไม่ได้พูดกันก็คือ ถ้าสมัครโดยระบบนี้เนี่ย น้องสามารถเลือก เลือกหน่วยเองได้
ที่ใกล้บ้าน
ใกล้บ้าน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นน้องน้องๆที่มีอยู่ในพื้นที่กรุงเทพโดยเฉพาะหน่วยที่ตั้งของเราเนี่ยครับ อย่างกองพันระวังป้องกันสำนักกองบัญชาการกองบัญชาการกองทัพไทยเนี่ย ที่ตั้งก็อยู่ตรง สีกัน
อ๋อค่ะดอนเมือง
ดอนเมืองเพราะฉะนั้นน้องที่มีพื้นที่ ที่อยู่ในวัยนี้
ค่ะ
บ้านพักอยู่แถวดอนเมืองแถวบางเขนแถวหลักสี่
แล้วก็ปทุมธานีก็ใกล้นะ
ปทุมธานีละแวกนี้ก็ใกล้
เออละแวกนี้ก็ใกล้
ก็ น่าสนใจ
ใช่ค่ะ
เวลาเราบางคนเนี่ยถ้าถ้าเข้าสู่ระบบการเกณฑ์ เราไม่รู้ว่าเราจะไปตกที่ไหน
อืม
แต่ที่นี่เราเลือกหน่วยได้
ใช่จิ้มในออนไลน์เลย
เพราะฉะนั้นมันเป็นโอกาสที่ดีที่เรา
ต้องรีบสมัครแล้วนะ
อยู่ อ่ะ
เดี๋ยวเต็ม
อยู่ใกล้บ้านเพราะเพราะรับรับแค่สองร้อยอัตราไง
<laughs> อาใช่ค่ะ
อยู่ใกล้บ้านแล้วก็เวลาญาติจะไปมาหาสู่
ก็ง่ายด้วยอะ
ก็ง่าย
อืมไม่ต้องเดินทางไกล
ไม่ต้องไม่ต้องเดินทางไกลนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเงื่อนไขหนึ่งที่เป็นจุดที่น่าสนใจที่น้องๆจะสามารถตัดสินใจได้นะครับอย่างค่าหน่วยต่อไปกองพันทหารสื่อสาร
อืม น่าสนใจ กองพันทหารสื่อสารค่ะ
ก็อยู่พื้นที่เดียวกัน
ใกล้ๆกันเลย
อ่าทุ่งศรีกันเขตดอนเมือง
ทุ่งสีกัน ค่ะ
กองร้อยกองบัญชาการ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา
อันนี้ก็ใกล้กันเลยแถบเดียวกันเลย
อันนี้ก็ใกล้ ก็อยู่พื้นที่เดียวกัน
คือต้องอธิบายว่ารั้วเนี่ยเรียงกันเลยนะคะสามหน่วยเนี่ย
ดอนเมือง อ่า ใช่ หน่วยที่อยู่นอกพื้นที่อาจจะไกลหน่อยก็คือ
อืม โรงเรียนเตรียมทหาร
กองร้อยบริการโรงเรียนเตรียมทหารสถาบันวิชาการประเทศอันนี้รับแค่สิบอัตรา
ค่ะ
โรงเรียนเตรียมทหารอยู่ที่
นครนายก
นครนายกเพราะฉะนั้นน้อ่งๆในพื้นที่นครนายกปราจีนบุรี
ใช
องครักษ์บริเวณแวดล้อมนั้น
ค่ะ ก็ รีบจิ้มเลยค่ะ
ใช่มีแค่สิบ
แค่สิบอัตราเท่านั้น
สิบอัตรานะครับ แล้วท่านอาจจะได้แรงบันดาลใจว่าเอ้ย มาอยู่ในพื้นที่นักโรงเรียนเตรียมทหาร ถ้าเราสมัครเข้าเป็น
อืมๆ
เห็นนักน้องเตรียมทหารแล้วเราอยากเป็น
ค่ะ
เราก็ตั้งใจแล้วก็ใช้สิทธิประโยชน์ที่ได้จากการโควต้าในการเพิ่มคะแนนเพิ่ม ตอนสอบเป็นนักเรียนช่างฝีมือทหารในการตั้งเรียน ในสิบแผนที่เองก็ตาม
ค่ะ
ซึ่งทั้งสองส่วนเนี่ยบางส่วนเนี่ยจะมีโควต้าสอบ เข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีสิทธิประโยชน์หลายอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้
ค่ะ ก็ถ้าหากท่านใดนะคะที่ต้องการจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อได้ทางเบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด สอง หนึ่ง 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 แปด กองบัญชาการกองทัพไทย ถนนแจ้งวัฒนะ แขวงทุ่งสองห้อง เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานครค่ะ
ทวนทวนเบอร์อีกครั้งหนึ่งครับ
หมายเลข ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด สอง หนึ่ง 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 แปด
หรือว่าจะจะเข้ามาทางออนไลน์นะครับก็จะมาที่เว็บไซต์กองบัญชาการกองทัพไทย
ค่ะ ค่ะ
ได้เลยนะครับแล้วก็จะมีช่องทาง
ค่ะ แล้วก็มีช่องทางสมัครเนี่ยค่ะ เข้าไปถึงลิงก์ได้เลยนะคะ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ซี เอ็ม ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช ทวนอีกครั้งนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ซี เอ็ม ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช ค่ะ
ครับก็เชิญชวนน้องๆเข้ามาสู่รั้วทหารบ้านของเราที่ทุกวันนี้
ค่ะ ค่ะ
อบอุ่นเป็นกันเองแล้วก็ เราจะได้ฝึกพัฒนาตัวเองในหลายๆมิตินะครับท่านจะได้ภาวะผู้นำความมีวินัยความรับผิดชอบความตรงต่อเวลาบุคลิกภาพที่ดีขึ้นและโอกาส ในอาชีพราชการถ้าท่านสนใจในความเป็นทหารไม่ว่าจะเป็นนักเรียนแผนที่นักเรียนช่างฝีมือทหารหรือนักเรียนเตรียมทหารในอนาคต
ค่ะ ค่ะ ใช่ สามารถต่อยอดไปได้อีก
ทุกอย่างเป็นไปได้หมดครับ
ใช่ค่ะ ก็ขอต้อนรับน้องๆนะคะ ที่กำลังตัดสินใจหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังรับฟังนะคะ สามารถที่จะไปพูดคุยเชิญชวนลูกๆของท่านได้ด้วยนะคะ ตามรายละเอียดที่เราได้ชี้แจงไปนะคะ ก็ช่วงอายุระหว่าง สิบแปดถึงยี่สิบ ปี เพื่อให้น้องๆเนี่ยได้มีสิทธิ์ที่จะได้โควต้าสอบเข้าเป็นนักเรียนในสิบแผนที่นะคะ แล้วก็โรงเรียนช่างฝีมือทหารต่อไป
ครับ
เพื่อที่เขาจะได้มีโอกาสนะคะ ได้รับการบรรจุเข้ารับราชการทหารนะคะ แล้วก็จะได้สิทธิในความเป็นข้าราชการอย่างเต็มตัวเลยนะคะสามารถที่จะมาดูแลคุณพ่อคุณแม่ได้ด้วยนะคะ
อ่า
นอกจากตัวเขาเอง
ครับ ปีนี้เรารับแค่สองร้อยอัตรานะครับ
สองร้อย ค่ะ แล้วก็สำหรับในวันนี้นะคะ เราก็ได้นำเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับการรับสมัครทหารกองเกินนะคะ ของกองบัญชาการกองทัพไทยมารายงานให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังแล้วนะคะ ในโอกาสต่อไปค่ะ เราอาจที่จะลองไปสัมภาษณ์ความรู้สึกไม่ว่าจะเป็นของเจ้าหน้าที่หรือว่าของเอ่อน้องๆที่ได้รับการฝึกแล้วในอนาคตเราอาจจะไปนะคะ ไปพบเจอพวกเขาแล้วนำมาเล่าให้ฟัง
อ่าเพื่อเพื่อความสบายใจเพื่อความอุ่นใจเพื่อความมั่นใจนะครับเราก็จะอาจจะเชิญน้องๆที่เคยที่เป็น ทหารอยู่ทั้งสี่หน่วยเนี่ยปัจจุบันเนี้ย
ค่ะ
มาพูดคุย
ค่ะ
มาออกรายการให้ให้ความสบายใจกับน้องๆที่กำลังตัดสินใจอยู่
ค่ะ ว่าแต่ละหน่วยเนี่ย มีหน้าที่มีภารกิจอะไรบ้างนะคะ
ความเป็นอยู่เขาเป็นอย่างที่เราพูดจริงหรือไม่
ใช่
นะครับ
แต่ดิฉันได้เห็นภาพแล้ว ห้องน้ำสะอาด ที่นอนสะอาด ห้องเรียนดี
อาหารการกิน
ดี
ที่ออกกำลังกายที่อยู่อาศัย
ดี
นะครับ เสื้อผ้าอาศัย
อืม
เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายทุกอย่าง
ดี ฟรี
พร้อมหมด
ใช่ค่ะ
นะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่น้องๆจะตัดสินใจนะครับ
ค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ รายการเปิดคลื่นคุยข่าว เราทั้งสองคนนะคะ พันโทหญิงทัศนีอุ่นเจริญ
พลตรีนเรศ ถากุลครับ
ค่ะ เราต้องขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กองทัพไทย เปิดรับสมัครพลทหารออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณสมบัติเป็นทหารกองเกินที่มีอายุ สิบแปดถึงยี่สิบ ปีบริบูรณ์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นทหารกองเกินที่มีอายุ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบเก้า ปีบริบูรณ์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งเป็นผู้ผ่านการตรวจเลือกแล้ว แต่ไม่ถูกเข้ากองประจำการ เป็นผู้ที่มีร่างกายสมบูรณ์ ไม่พิการทุพพลภาพ หรือมีโรคที่ขัดต่อการรับราชการทหาร ตามที่กำหนดในพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด สามารถสมัครด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ อาร์ ซี เอ็ม ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช ตั้งแต่บัดนี้ถึง ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือติดต่อหน่วยสัสดีใกล้บ้าน